สวัสดีค่ะ พบกับก้องกรุงไทยแอกซ่าตัวแทนที่สวยที่สุดใน แปดสิบแปด โลกนะคะ วันนี้ค่ะจะมาคุยเรื่องคำกล่าวหนึ่งที่ได้ยินเยอะมาก คือคนมักจะพูดว่าไม่รู้ว่าจะซื้อประกันไปทำไม เพราะว่าเอาเงินไปลงทุนวิธีอื่นได้ผลตอบแทนที่มากกว่าอามได้ยินแล้วต้องทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะบอกทุกคนให้เข้าใจก่อนเลยว่า ประกันกับลงทุนนั้นเป็นคนละเรื่องกัน ประกันกับลงทุนนั้นคือคนละส่วนกัน อยู่คนละด้านกันของการบริหารการเงินของคุณเลยนะคะ หมายเหตุก่อนว่าปัจจุบันทุกบริษัทเนี่ยก็จะมีประกันควบการลงทุน นั่นคือแบบพิเศษนะคะ แต่วันนี้ถ้าเราพูดถึงประกันแบบทั่วไปแล้วก็การลงทุนเนี่ยมันคนละอย่างกัน เวลาที่เราจะลงทุนนะคะสมมุติว่าเรามีเงิน ห้าแสน เราจะลงทุนเนี่ยเราก็หวังให้เงินห้าแสนของเราเนี่ยนะคะ มันเจริญเติบโตงอกงามเป็นล้านสิบล้านร้อยล้านอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมคะ ผ่านวิธีการลงทุนแบบต่างๆ เออ มีตั้งแต่ไปฝากเงินซื้อพันธบัตร ลงทุนกองทุนเล่นหุ้นต่างๆ หวังให้เติบโต โดยการลงทุนนั้นก็มาพร้อมกับความเสี่ยงถูกไหมคะอ่ะมันมาพร้อมกัน อยากได้ผลตอบแทนมากก็ต้องยอมรับความเสี่ยงได้มาก แต่สำหรับประกันค่ะอยู่อีกด้านเลยอย่างที่บอก เพราะสมมุติคุณเอาเงินเอาเงินนะ <laughs> ไม่เอาเงิน คุณเอาเงิน ห้าแสน บาทมาทำประกันชีวิตวันนี้ คุณจะได้ความคุ้มครองอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับอายุ สามสิบ นะคะ โอเค ห้าแสน กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้าน และได้แน่นอนค่ะ ไม่มีความเสี่ยงได้เมื่อไหร่ ได้เมื่อเสียชีวิต เป็นประกันชีวิตนะคะ ได้เมื่อเสียชีวิต หรือถ้าไม่เสียชีวิต อยู่จนครบกำหนดสัญญา ก็ได้เงิน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหมือนกัน โอ้ my god คุณพระช่วย ประกันค่ะ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยปกป้องทรัพย์สินของคุณ ป้องกันคุณจากความเสี่ยงในการลงทุนหรือไม่ลงทุนในหนทางอื่นๆก็ตาม ถูกไหมคะ เพราะเรารู้กันว่าการไม่ลงทุนนั้นก็คือความเสี่ยงแบบหนึ่ง แต่การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนชีวิตเต็มไปด้วยความเสี่ยงค่ะ ประกันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องคุณ ป้องกันคุณไม่ให้เผชิญกับความเสี่ยง หรือถ้าต้องเผชิญกับความเสี่ยง ก็จะเผชิญแบบเบาๆ ซอฟต์ๆ เพราะว่ามีประกัน โอเค เข้าใจตรงกันนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ